สวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังจัดทรงแดดใหม่นะครับ พอดีจะเปลี่ยนถังใหม่ แล้วก็ ปรับโครงสร้างใหม่ด้วยนะครับ โช้คหลังนี่วางปรับองศาใหม่นะครับ ให้มันแบบ แข็งกว่าเดิมนะครับ ทีแรกมันนิ่มไป ทีแรกปรับสปริงแล้วมันยังแข็งไม่พอนะครับ ก็เลยต้องปรับองศาใหม่ นะแล้วก็เชื่อมขึ้นโครงใหม่พอดีจะเปลี่ยนถังใหม่ ใส่ถังเป็น CRF 110 นะครับกำลังสวยก็ต้องมีการดัดแปลงนิดหน่อย นี่นะครับเป็นถังตัวนี้นะครับที่จะเอามาใส่แดด แล้วเอามาใส่กับชุดเปลือกที่มีอยู่ ก็เดี๋ยวต้องดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ถังตัวนี้ประมาณ4 ลิตรได้นะครับ4 ลิตรกว่า นี่ครับ เครื่องถอดออกมาแล้ว ก็ถังมันเป็นเว้าตรงกลางนะครับ ก็เลยต้องขึ้นคานเดี่ยว แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบโช้คหน่อย ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ องศาโช้คหลังก็จะประมาณนี้ครับ ก็เหลือ โช้คหน้ายังไม่ได้ต่อแกนในนะครับ ก็คลิปต่อไปว่าจะทำเป็น ต่อแกนโช้คหน้า VR นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ